พอผ่าออกมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ตากล้องขออนุญาตเพิ่มซอสนิดนึงนะคะดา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 อ๋อนิดนิดนี่นิดนึงของตากล้องนะเนี่ย เยิ้มใช่ โอเค หม่ำพร้อมกันเลยนะ แป้งมันจะมีความกรอบๆแต่ข้างในมันก็จะแบบว่าไข่มันยังนุ่มๆหอมๆอยู่นะคะ เฮ้ยดีกว่าที่คิดนะ ตอนแรกคิดว่าอืมมันก็แค่ไข่อะแหละแต่พอกินไปเออว่ะ มันเข้ากับแป้งแบบบอกไม่ถูกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ นี่ยังคงอยู่ในซีรีส์รวมสุดยอดไอเดียทำมาหากินค่ะ ซึ่งเมนูที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ายังหาคนขายไม่ค่อยมีเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายนะ จะต้องเด่นที่สุดในตลาดอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ เมนูนั้นก็คือไข่ปุกปุย snowman นั่นเองค่ะ เย้ snowman ก็คือตุ๊กตาหิมะนะคะ ก็จะเข้ากับช่วงคริสต์มาสนะคะ ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้นะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูวิธีทำนะคะ ก็ให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจไปหาไอเดียดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีกบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ เพราะว่าเรายังมีไอเดียดีๆในการทำมาหากิน หรือว่าเมนูเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆกันทุกๆวันเลยค่ะ ถ้ากดไลค์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเข้าไปดูวิธีทำกันเลย เริ่มต้นจากอะไรคะ
แป้งสาลีอเนกประสงค์ หกสิบห้ากรัมนะครับ แป้งข้าวโพด สิบห้ากรัมนะครับ ใส่ไปเลยครับ น้ำตาลทราย สิบห้ากรัมครับ เกลือสมุทรเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับ ผงฟู หนึ่งช้อนชาครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกวนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ พอกวนส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไข่ไก่หนึ่งฟองครับ วันนี้ใช้เป็นไข่เบอร์สามนะครับ ตอกใส่ลงไปได้เลยครับ แล้วก็กวนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยครับ
อันนี้เราไม่ต้องใช้เครื่องตีเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องครับ
อืม อย่างเงี้ยก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะทำของขายแต่ว่าไม่ค่อยมีงบนะคะ ถ้าเกิดเราไปทำเมนูที่ต้องใช้เครื่องตีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องไปลงทุนเสียเงินซื้อเครื่องตี ซึ่งมันก็จะแพงเนาะ
หลังจากคนส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยนมจืดนะครับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ ทยอยใส่ไปนะครับ
อย่าใส่ไปทีเดียวเยอะๆนะคะ เดี๋ยวมันเหลวเกินไป ทยอยใส่แล้วก็ค่อยๆดูด้วยค่ะ
Okay.
ครับ หลังจากที่เราคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ถ่ายเทภาชนะนะครับ เอามาใส่แก้วนะครับ เอาแป้งมาใส่แก้วครับ เพราะว่าเวลาเอาเราใส่แก้วปุ๊บ เวลาเรามาจุ่มไข่นะครับ มันจะได้ท่วมไข่ไปเลยนะครับ
หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายทำเยอะๆเนี่ยก็หาซื้อโหลแก้วมานะคะ แล้วก็ทำเนื้อแป้งเนี่ยใส่โหลไว้เวลาจุ่มมันจะได้ทั่วถึงดีค่ะ
ครับ เรียบร้อยครับ พลาสติก รัดยาง ปิดปาก เข้าตู้เย็น พักแป้งทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ
เอา เอ็มแรป มาปิดนะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ
A few moments later.
ครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเตรียมขั้นตอนในการทอดกันเลยนะครับ อันดับแรกครับ ไข่ต้มนะครับ เพื่อนๆ ที่เพื่อนๆไปต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาเสียบไม้ได้เลยครับ เราบอกว่าเราจะทำเป็นไข่สโนว์ใช่ไหม นี่ครับ เสียบ ไข่นกกระทาลงไปได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ พักไว้ก่อนแล้วก็เสียบไข่ต่อได้เลยครับ ครับหลังจากเราเสียบไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปครับ เรามาชุบที่แป้งนวลนะครับ ชุบเอาแค่บางๆพอนะครับเพื่อนๆ ชุบให้ทั่วเลยนะครับ เสร็จให้ตบแป้งออกนะครับ ให้เหลือติดอยู่หน่อยเดียวนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ บางๆ แป้งทอดที่เราเตรียมไว้เมื่อตอนต้นนะครับ เสร็จแล้วก็ไปชุบให้ทั่วเลยครับ จุ่มไปเลยครับ ทั่วทั้งใบอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเรามาชุบกับเกล็ดขนมปังนะครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปรอทอดกันเลยนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือไข่ปุกปุยของเรานะครับ เอาน้ำมันใส่หม้อนะครับ ตั้งไฟกลางนะครับ แล้วให้ร้อนนะครับ เสร็จแล้วก็เพื่อนๆจุ่มลงไปได้เลยครับ พยายามถือไข่ไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆจะหมุนเอาก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าเอาหัวมันกดลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวไข่มันจะไม่สวยนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ใช้เวลาทอดไม่นานครับเพื่อนๆ เพราะว่าไข่ต้มของเรามันสุกอยู่แล้วนะครับ วิธีทอดอย่างนี้จะง่ายกว่าครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะได้สุกทั่วถึงทั้งใบเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปผึ่งในตะแกรงให้พักให้มันสะเด็ดน้ำมันเลยนะครับ
โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของต้นทุนกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับผมต้นทุนนะครับ แป้งสาลีหนึ่งบาทหกสิบสองสตางค์นะครับ แป้งข้าวโพดสองบาทหกสิบสองสตางค์ครับ ผงฟูเจ็ดสิบสตางค์นะครับ ไข่ไก่นะครับ วันนี้เราใช้เป็นเบอร์สามนะครับ ใช้ไปทั้งหมดหกฟองอยู่ที่ยี่สิบบาทสี่สิบสตางค์ นมสดสองร้อยมิลลิลิตร เก้าบาทหกสิบสตางค์นะครับ น้ำตาลทรายยี่สิบเจ็ดสตางค์ เกล็ดขนมปังสี่บาทสามสิบสองสตางค์นะครับ ไข่นกกระทาห้าฟองนะครับ อยู่ที่สี่บาทครับ แล้วก็แป้งแห้งนะครับ คือแป้งสาลีที่เรามาชุบก่อนนะครับ สามสิบเจ็ดสตางค์ครับ รวมต้นทุนทั้งหมดนะครับ สี่สิบสามบาทเก้าสิบสองสตางค์ครับ
อ่าทั้งหมดคือจะได้มาห้าไม้นะคะ ถ้าขายไม้ละยี่สิบบาทนะคะ เราจะได้กำไรเท่าไหร่เอ่ย
เราจะได้กำไรอยู่ที่ห้าสิบหกบาท
โอ้ ก็กำไรเท่านึงเลยเนาะ
อือฮึ
คือมันขายได้แหละยี่สิบนะคะ เวลาเพื่อนๆจะไปขาย ให้เพื่อนๆนะ หาซอสแบบนี้แถมไปด้วยนะ แล้วก็ขายไปเลยเนี่ย ทั้งถ้วยแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่เอฟเฟกต์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าถ้าเพื่อนๆนะ หาช็อกโกแลตมาวาดเป็นหน้าตาให้ snowman ของเรานะ มันจะยิ่งดูน่ารักมากขึ้น นี่แบบนี้นะคะ เห็นไหมก็จะเห็นว่ามันดูน่ารักนะคะ แล้วคือแบบมันไม่ใช่ไม้น้อยๆนะ อันนี้คือคนซื้อเข้าใจอยู่แล้วล่ะนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกลัวว่าเอ้ยยี่สิบบาทจะขายไม่ได้ ให้เพื่อนๆขายอาจจะขายเซตละสามสิบห้าบาทอะไรประมาณนี้นะ ลดราคาให้ลูกค้าหน่อยนะคะ ให้เขารู้สึกว่าจูงใจน่าซื้อมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ หรือบางคนอาจจะแบบ create ใส่ผักแถมอะไรเพิ่มไปผักสลัดนะ เอาแนมๆข้างหลังไปอีกนิดหน่อยก็ได้เช่นกันค่ะ
แล้วที่สำคัญนะครับ ส่วนแป้งที่เราบอกมาเมื่อกี้ใช้ไปได้ประมาณไม่ถึงครึ่งอ่ะ
หมายความว่าจริงๆแล้วราคาแป้งอะต้นทุนมันต้องถูกกว่านี้เนาะ
ใช่
เออเพราะว่าจริงๆมันต้องทำได้อีกเท่าหนึ่งก็คือทำได้สิบไม้นะคะ
อือฮึ
ดังนั้นเพื่อนๆจะไปขายสิบห้าบาทก็ยังได้นะ เพียงแต่ว่ากำไรมันก็จะน้อยลงหน่อยนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาชิมให้คุณผู้ชมดูนะจ๊ะ เราจะราดซอสนะคะ นี่ตึ้งตึ้งตึ้ง โอ้ยดูดิ
พอราดซอสแล้วน่ากินเลยนะ
เออราดซอสปุ๊บ snowman ของเราก็น่ากินขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมคะ นี่พอผ่าออกมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตากล้องชอบซอส ตากล้องขออนุญาตเพิ่มซอสนิดนึงนะคะดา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 อ๋อนิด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 นึงของตากล้องนะเนี่ย เยิ้มใช่ หม่ำพร้อมกันเลยนะ แป้งมันจะมีความกรอบๆ แต่ข้างในมันก็จะแบบว่าไข่มันยังนุ่มๆหอมๆอยู่นะคะ เฮ้ยดีกว่าที่คิดนะ ตอนแรกคิดว่า อืมมันก็แค่ไข่อะแหละ แต่พอกินไป เออว่ะ มันเข้ากับแป้งแบบบอกไม่ถูกเลยนะคะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีเหมือนกันนะ เออเพื่อนๆต้องลองไปทำทานดูนะ ทำไม่ได้ยากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำขายนะ เราแนะนำเลยว่าให้เพื่อนๆเอาแบบมายองเนสนะคะ มาราดราดราดทับแบบเหมือนอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ราดทับด้วยซอสมะเขือเทศแบบนี้นะคะ ราดทั้งสองอย่างพร้อมกันเนี่ย รับรองเลยว่าจะยิ่งอร่อยกว่านี้ทวีคูณเลยทีเดียวเนาะ เฮ้ยดีอ่ะ ขอกินต่อก่อนนะ นี่ส่วนนี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่า ส่วนอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ อ่ะ หม่ำแล้วนะ อืม เออ เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ <laughs> เนี่ยถ้าเกิดว่าราดมายองเนสด้วยนะ มันจะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆนะ โคตรฟินเลยนะคะ ก็หวังว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะ ที่เพื่อนๆจะเอาไปทำขายได้นะคะ ทำก่อนใครก็เด่นก่อนใครนะคะ เพราะว่ายังไม่มีใครทำขายไง หรือถ้าเกิดว่าใครแบบไม่อยากทำไข่ลูกใหญ่อย่างเงี้ย ก็ทำเป็นไข่นกกระทาทั้งหมดเลยก็ได้เนาะ เออ ก็เป็นลูกเล็กแบบทั้งหมดทั้งไม้เลยนะคะ เอาลองไป create กันเพิ่มเติมดูแล้วกันนะคะ
Okay.
ใครอยากให้เราทำเมนูอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพวกเราด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ